สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยูโกวันนี้เรา ได้รับเกียรติจากคุณถวิล สุวรรณมณีนะครับนายกสมาคม สื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยพามาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับ ในงานสัมมนาการพัฒนาสินค้าทางการเกษตร ด้วยนวัตกรรมแปรรูป ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นั่นเองครับ
ทุกคนแปรรูปกันอยู่แล้วนะทุกวันนี้การทำอาหารเนี่ยแหละครับคือการแปรรูปสินค้าทางการเกษตรที่ basic ที่สุดนะครับทำอาหารนะครับเปลี่ยนจากสภาพหนึ่งกลายเป็นอีกสภาพหนึ่งนะครับอย่างเช่นไข่นะครับทำเป็นไข่ตุ๋นนี่ก็คือการแปรรูปอย่างหนึ่งนะครับไข่เค็มนะครับไข่เยี่ยวม้าไข่ลูกเขยนะครับหรือจะอันนี้ธรรมดาธรรมดาหรือจะแปลกใหม่ไปเลยนะครับก็คือการแปรรูปให้กลายเป็นไข่ผง
จากยูโรเบสนะครับทำผลิตภัณฑ์หลักๆมีอยู่สามประเภทด้วยกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องเอ่อการสกัดด่วน ระเหยข้นแล้วก็สเปรย์นะครับเครื่องจักร อันนี้เอาไว้แปรรูปอาหารสมุนไพรแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกษตร นะครับเราจะเห็นว่า ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปเนี่ยเป็นผงแห้งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ทั้งหมดทำมาจากสเปรย์ดราย นะครับแต่ก่อนที่จะมาทำสเปรย์ดรายทำผงแห้งเนี่ยเอ่อเราจะต้องมาสกัด เอาสารอาหารหรือสมุนไพรออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไประเหยข้นด้วยเครื่องเราเรียกว่า falling film evaporator หลังจากนั้นเราก็มาสเปรย์ดรายทำผงแห้งนะครับอย่างเช่นนมผงกาแฟผงสมุนไพรผงนะครับ ผงต่างๆที่ได้จากการสกัดนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว มาจากสเปรย์ดรายเพื่อที่จะใช้ใน ลดเรื่องน้ำหนักในการขนส่งนะครับแล้วก็เอาไปผสม กับส่วนผสมต่างๆนะครับแล้วก็มาบรรจุ นะครับหรือเอาไปตอกเม็ดใส่แคปซูล นะครับ แพ็คเป็นเป็นซอง นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่ในห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ แปรรูปด้วยเครื่องสเปรย์ดราย นะครับสเปรย์ดรายของเราเนี่ย มีค่ายิวเนี่ยสูงมากเราถึงเรียกว่า High Yield Spray Dry ค่า yield เนี่ย มีความหมายอย่างนี้นะครับว่า วัตถุดิบที่ใส่เข้าไปในเครื่องเนี่ยมันจะประกอบด้วย น้ำแล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อเนี่ยสมมุติเราใส่เนื้อเข้าไปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ผงที่ออกมาได้เนี่ย ถ้าออกมาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่าค่ายิว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ spraydry ของเราเนี่ยเอ่อ เอ่อมีค่ายิว สูงมากนะครับ เอ่อบอกได้เลยว่าค่ายิวเครื่องสเปรย์ดรายของเราเนี่ย เอ่อสูงกว่าของทางยุโรปอีกนะครับของเราทำได้ถึงประมาณ เก้าสิบถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเอ่อการันตีเลยว่าเอ่อ ก่อนที่จะส่งมอบเครื่องเนี่ยเราจะทดสอบแล้วก็ตรวจสอบให้ดูนะครับว่าได้ตามนี้จริงๆ ครับ เครื่องที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับเราเรียกว่าเครื่อง Falling Film Evaporator เอ่อก็คือเครื่องระเหยข้นจากของเหลวที่เจือจางระเหยข้นเอ่อขึ้นมาเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์เอ่อต่างๆอย่างเช่นว่าเอ่อเอาไปใช้เป็นเอ่ออาหารเข้มข้นนะครับที่เป็นของเหลวหรือเอาไป เอ่อเข้าขบวนการเอ่อสเปรย์ดรายต่อเพื่อทำเป็นผงแห้งนะครับ เอ่อเครื่องระเหยข้น ที่เราเรียกว่า Falling Film Evaporator นี้มีคุณสมบัติเอ่อเด่นอยู่หลายประการนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือว่า เอ่อการระเหยด้วย Falling Film Evaporator เนี่ยเราจะระเหยที่อุณหภูมิต่ำประมาณที่ ห้าสิบ องศานะครับการที่เราระเหยที่อุณหภูมิต่ำ ห้าสิบ องศาเนี่ยก็จะทำให้สารอาหารเนี่ย ที่มี จะจะคงรักษาสารอาหารเนี่ยให้ให้มีอยู่เอ่อเหมือนเหมือนกับตอนที่เราเอ่อก่อนก่อนนำเข้าไประเหยนะครับเอ่อประสิทธิภาพตัวนี้เนี่ยเอ่อ จะ จะจะค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับเครื่องนี้เราเรียกว่าเครื่องสกัดด่วนนะครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า High Speed Extractor นะครับ เครื่องสกัดด่วนนี้เป็นยังไงนะครับ ความหมายของเขาก็คือว่า การสกัดทั่วๆไปเนี่ยส่วน ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยเขาจะใช้ต้มนะฮะทีนี้การต้มเนี่ยมันจะใช้เวลาเอ่อนานมากนะครับอาจจะแปดชั่วโมงสิบหกชั่วโมงหรือสมุนไพรบางอย่างเนี่ยใช้เวลาถึงสามสิบหกชั่วโมงนะครับแต่สำหรับเครื่องสกัดด่วนตัวนี้หลังจากที่เราป้อนวัตถุดิบเข้าไปแล้วเนี่ยเรากดปุ่มทำงานปุ๊บเนี่ยน้ำสกัดจะออกมาทันทีเลยเราจะได้ น้ำสกัดเนี่ยรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ สารสกัดที่ออกมาเนี่ยก็จะมี ปริมาณสูงกว่าการต้มสกัดนะครับซึ่งเรามีผล การทดสอบจากห้องแลบมาแล้วนะครับในหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่น เห็ดหลินจือหรือเห็ดอะไรต่างๆเนี่ย เราใช้เครื่องนี้เนี่ย จะทำให้เราได้ น้ำสกัดเนี่ยที่รวดเร็วแล้วก็ได้สารสกัดเนี่ยที่มีปริมาณสูงกว่า เครื่องสกัดทั่วไปที่ใช้การต้ม
ก็นับได้ว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการ ในเมื่อผลผลิตล้นตลาด ท่านก็สามารถนำมาแปรรูปได้เพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งครับ ทางบริษัทยูโรเบสเนี่ยนะครับก็มีเครื่องสกัดด่วนเครื่องระเหยข้นตลอดจนเครื่องอบผงแห้งแบบฝอย และหากเกษตรกรท่านใดหรือผู้ประกอบการนะครับมีความสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัทยูโรเบสเทคโนโลยีจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า คุณพลอยก็จะคอยให้การต้อนรับนะครับ และกลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณตู่ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ